กัน Hops Hop TV กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปหน้า Facebook มา คือ 3 เดือน 4 เดือนนะครับห่างหายไปนาน หลังจากคือช่วงนี้ก็จะมีรายการออกมาก๊อปปี้เราเช่น Hops Hop TV หรือรายการอะไรนะครับ อะไรนะ ข้างห้าข้างห้าทีวี เขาก็จะออกมาอำเรานะครับกลับมาแล้วกลับมาวันนี้เรากลับมาพร้อมกับ อันนี้ส่งไปเอาวัดเก้าไปก่อน
ไอ้วัดเก้าออกก่อน
เอาตัวนั้นมาหน่อยยึดตัวนั้นหน่อย เรามาพร้อมกับ เบียร์จากญี่ปุ่นนะครับ
สีอะสีแดง
เรามี นักวิจัยอินดี้ท่านหนึ่งนะครับ เอาเบียร์มาฝากเรา เรามานี่อะไรครับ
เยบิสึ
ยิปสึบูเย
อันนี้เป็น ยังไงนะอาจารย์คือ
บรูเยบิสึ
เยบิสึ Blue นะครับ เป็นพรีเมียม หาได้ทั่วไปไหมหรือว่าออกตามฤดูกาล
ออกตามฤดูกาล
อ๋อออกตามฤดูกาลนะครับ จะมาเฉพาะฤดูน้ำหลากนะครับ ครับมาเฉพาะฤดูน้ำหลาก อันนี้ก็เป็น
เรด
เยบิสึ Red นะครับ เป็นพรีเมียม อีกตัวหนึ่งออกตามฤดูกาลเหมือนกัน นะครับ
ส
แล้วทีนี้
ีด้วยสีมันแดง
สีไหมสีแดงกว่านะ
สีเบียร์มันจะแดงไงสีเนี้ยเนี่ยเบียร์อมสี
อันนี้ยี่ห้ออะไรเอ่ย
อันนั้นแดง
เป็นเบียร์คราฟต์เบียร์ตัวแรกของญี่ปุ่น
อันนี้เป็น Japan First Micro Brewing นะครับ เป็นคราฟต์เบียร์ตัวแรกของญี่ปุ่นนะครับ มาดูใกล้สีสัน จะเป็นการออกแบบกราฟิกยังเป็นยุคหลังสงครามโลกใหม่ๆนะครับ คือระบบการพิมพ์ยังไม่พัฒนามากขนาดนั้น
โคตรเลย
นะครับ
แม่งญี่ปุ่นเพียงก่อนชาวบ้าน
เราจะมาลองตัวแรกนะครับ เพื่อไม่ลิ้นเสียนะครับ เราไม่ควรกินลาเกอร์ก่อน ale นะครับ เราจะกิน ale คือเบียร์ตัวแรกก็ต้องกินก่อนเพื่อน แปลกบอกไม่ถูก แปลกอะ
แบ่งชิมบ้าง
<laughs> แบ่งมากอะไร
แบ่งมันต้องแบ่งกัน
เหมื อนน้ำผลไม้มันออกผลไม้มากออก fruity มากครับรสชาติ
เออนะ
mouthfeel จะเป็นเหมือน ผลไม้ติดฝาดๆเหมือนน้ำผลไม้เหมือน
เหมือนเบอร์รี่ มันหอม
ผลไม้หน้าร้อนอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะมันฝาดๆเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่กินสบายนุ่มมาก อันนี้เยี่ยมมากครับ ยี่ห้อแพะรับเบียร์แพะรับเบียร์ครับ ไม่ใช่แพะรับบาป นี่คือแพะรับเบียร์นะครับ เป็น First Micro Brewing ของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ให้เลยเยี่ยมมาก โปรดจงเรียกหาแต่แพะรับเบียร์เมื่อไปญี่ปุ่นนะครับ
มันกินไปแน่นแล้วมันไหลตอนท้ายอ่ะ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองนะครับเป็นเยบิสึ Red นะครับ เป็นลาเกอร์จะเป็นพรีเมียมนะครับ ในไทยขายกระป๋องแบบธรรมดาขายกระป๋อง195 บาท
เอาออกจากซอง
ผลิตตามฤดูกาล
กลิ่นหอมติดไม่ไหม้หน่อยก็รสชาติเหมือนติดผลไม้นิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นตัวนี้นะครับ อันนี้มันก็เยี่ยมจริงเลย
คนชิม คนชิมกินไปครึ่งกระป๋อง
กินจนหมด
กินเหมือนเจ้าของหมดแก้ว
ขอโทษ อันนี้เป็นเบียร์ของ Famous Groupie เขานะครับคือ
ของฝากนะ
ของฝาก Famous Groupie เขาเนี่ยผมก็ ใน
กินจนหมด
ฐานะคนรีวิวเบียร์ผมก็ซัดไปครึ่งกระป๋องแล้วขออภัยจริงๆอาจารย์ ท่านผู้นำแห่ง Famous Groupie อุตส่าห์หอบมาจากญี่ปุ่นนะครับผมก็ซัดซะเยอะเลย ตัวต่อไป เป็น เยบิสึเป็นโอ้ Royal Selection เลยครับพรีเมียมเหมือนกัน ก็กลิ่นไม่ค่อยมีเหมือนสองตัวที่ผ่านมา
รสชาติในการแกร่งนะแต่ว่า
โอ้ mouthfeel หนักกระแทกปากฝาดน้อย
มันรับรู้รสเร็ว
ที่นู่นขายกระป๋อง
ปลายขมขมขมแบบตะวัด
เยบิสึนี่มัน
คนชอบลงหนังนี่ต้องตัวนี้นะครับ
เรา250
แต่ถ้าถามว่าทั้งสามตัวนี่คือ
ว่า
character ในปากนุ่มละเมียดละไมมาก ไม่กระโชกโฮกฮากไม่ทำร้ายปากเราเหมือนเบียร์พวกนี้นะครับ ไม่ทำร้ายปากเราเหมือนเบียร์ โอเค episode แรกจบไปก่อน เราจะมีตัวเทพตัวหนึ่ง จากอุทยานแห่งชาติ
มิโน
มิโนนะครับ เรามีเบียร์จากอุทยานแห่งชาติมิโนเป็น limited edition ที่พวกแบบตัดสินเบียร์ทั่วโลกไม่ได้แดกนะครับเราจะมาแดกที่ร้านอีสานนะครับโอเคติดตามตอนที่สอง